สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสอนตัดผมฟรีนะ วันนี้นะครับ ช่างใหญ่นำคณะลูกศิษย์จิตอาสามา ตัดผมฟรีที่วัดหนองใหญ่นะครับ วันนี้ก็ได้รับ ความอนุเคราะห์นะครับ เมตตาจากอาจารย์ลิต้าหนองคายนะ จะมาสาธิตวิธีการตัดรองทรงสูงนะครับนะ นะครับ
รองทรงสูงจริงหรือเปล่ายังไม่รู้นะคะ
รองทรงสูงนะครับ ทุย ทุยสูงนะ นะครับ อาจารย์ลิต้าเขาก็จะขึ้นกรอบทรงก่อนนะ เดี๋ยวจะกำหนดความขาวทีหลังนะครับ
ค่ะ
ขึ้นกรอบทรงนะครับก่อน
ค่ะ
นะครับ
หลวงตาจ๋าหลวงตาจ๋า
ขึ้นกรอบทรงก่อน
เนี่ยพ่อแม่เขาทิ้งรู้ป่ะ เขาก็ไปกินข้าวกับหลวงตา
ก็สังเกตว่าอาจารย์ลิต้าจะเชิดเชิดฟันขึ้นนะ นะครับ เพื่อจะไล่
ใช่เชิดฟันขึ้นหน่อยหนึ่ง
ครับ เพื่อไม่ให้มันมันทุยไม่หายใช่ไหมอาจารย์ แล้วก็ก็
ใช่เพราะให้ทุย เพื่อทุยอยู่
ทุยอยู่นะ
แล้วนี่ผมเขามีตกหลุมตกร่องด้วย
มีหลุมมีหลุมมีบ่อเต็มเลย
อา
ต่อแถวก่อน
ถ้าถ้าเป็นหน้าก็เขาเรียกว่าคุณนายคุณนายหน้ามด
อันนี้ใช้รองฟันเบอร์อะไรอาจารย์
ใช้รองฟันเบอร์หนึ่งค่ะ
อ๋อเบอร์หนึ่งนะ
เอ๊ย เบอร์สอง เบอร์สองจ้ะ
เบอร์สอง
เบอร์สอง
ตาจ๋าตาจ๋าตาแม่เลยสภาพกระดาษก็
ไปเลยให้ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ
บางท่านก็ถามว่ากรอบทรงอยู่ไหนเอ่ยนะครับกรอบทรงก็จะอยู่ นะครับ บริเวณเหนือใบหูนะ
เหนือใบหูค่ะ
นะครับ ความสูงนะครับกรอบทรงอยู่นี่นะ
ความสูง รองทรงสูงมันมีสองระดับ คือระดับ ครึ่ง เนี่ย แล้วก็ระดับใบหู
ครับจะเอาเอาทุยกลางก็ได้ใช่ไหมอาจารย์
ทุยกลางก็ได้
หรือจะทุยสูงก็ได้
หรือจะทุยสูงก็ได้
อ๋อครับ แล้วแต่หน้างานนะ
แล้วแต่ค่ะ แล้วแต่เส้นผมด้วย แล้วแต่ผมที่เขามา
ครับ แล้วแต่ลูกค้าสั่งด้วยใช่ไหมอาจารย์หลายสิ่ง
แล้วแต่ลูกค้าสั่งแล้วที่ผมเขาสั้นทุยสูงได้
อ๋อครับ ก็ไปคุยกับลูกค้าเอาเองนะเรื่องการกำหนดความทุย
ใช่
ลูกค้าจะรู้ดีนะครับ ถ้าลูกค้าไม่รู้เราก็ตัดสินใจให้เขาเลยนะครับ
อ่า อยู่ที่เราชอบด้วย
ใช่ ดูดูมุมมองใช่ไหมอาจารย์
เราชอบ
มุมมองว่าเรา
ใช่มุมมองของเรา
ว่าจะเอาสวยขนาดที่นี้
เปลี่ยนเป็นเบอร์หนึ่ง
อ๋อเป็นเบอร์หนึ่งนะ
อืม คราวที่แล้วเบอร์หนึ่งก็พลาดบินไปแล้วรอบหนึ่ง
<laughs> เป็นเรื่องปกติผมก็พลาดอาจารย์เมื่อก่อนเรียนใหม่ๆก็พลาด
อืม
เป็นเรื่องปกติ
เราก็สะบัด เอาเบอร์หนึ่งไปรับเบอร์สอง เบอร์สองมารับเบอร์หนึ่ง
ครับ
ตรงข้างหูก็เอียงปัตตาเลี่ยนนิดนึง ท้ายทอยก็เออสะบัดไป ให้ลูกค้าก้มนิดนึงเพื่อความสะดวกในการสะบัด
ตัดแล้วแท็กหนึ่งก็ได้แกมาขายของอยู่นี่ทุกวัน
<laughs>
แล้วมาตัดใหม่ข้างนะ
ตอนนี้อาจารย์ลิต้าก็สะบัดนะครับสะบัดปลายปัตเตอร์เลียนขึ้นไป
ตาชอบอยู่ เส้น
ตรงไหนมันมีหลุมก็อาจจะใช้มุมปัตเตอร์เลียนนะครับในการตะแคง
ใช่ ใช้มุมตะแคงเข้าไปเซาะขึ้นมา
ครับ
อ่า
ถามโง่โง่
ถ้าเราต้องการจะตัดแบบนวลกลืนนะครับก็ไม่ต้องกำหนดความขาวนะแต่ถ้าเราจะกำหนดความขาวกำหนดความขาวที่หลังก็ได้นะครับมันไม่ไม่ตายตัวนะ
ใช่
ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับอยู่ที่ความเข้าใจ
อยู่ที่ช่างด้วย
ครับ นะครับบางท่านก็กำหนดความขาวก่อนบางท่านก็กำหนดความขาวที่หลัง
ใช่
นะครับผมผมคิดว่าอาจารย์ติต้าน่าจะกำหนดความขาวที่หลังนะครับเพราะว่าเป็นการขึ้นทรง ขึ้นทรง ขึ้นกรอบทรงเรียบร้อยแล้วนะครับ
ก็หกร้อยไงก็บอก
เอาอาจารย์กำหนดความขาวให้เพื่อนๆได้ดูหน่อยว่ากำหนดยังไง นะครับตอนนี้ก็เอาฟันรองออกนะครับแล้วก็จะกำหนดความขาว
เป็นลองออกแล้วก็
กำหนดนะครับ ปรับเป็นฟันศูนย์ใช่ไหมอาจารย์ หรือว่าฟัน
อ่าเป็นเก้าค่ะ ตัวนี้จะมีจากเก้าไปเก้าหกสามแล้วก็ศูนย์ค่ะ อันนี้เรากำหนดไว้ที่เก้าก่อนค่ะ
อ๋อ อ๋อที่เก้าก่อนใช่ไหม
จุดเก้า
เพราะปัตเตอร์เลียนวิธีการใช้ก็ไม่เหมือนกันนะ
ไม่เหมือนกันแต่ละตัว
ใช่ไหมต้องทำความเข้าใจ
ใช่ คือเราไม่ได้เอาขาวมาก เราก็จะใช้เบอร์เก้าสะบัดนิดนึง
ครับ อ๋อครับ
ขึ้นไปนิด
มีเบอร์เก้าเบอร์หกเบอร์สามใช่ไหมแล้วก็เบอร์ศูนย์
ๆอ่าเก้าหกศูนย์อ่าเก้าหกสามศูนย์
อ๋อ
ตอนนี้เราใช้เบอร์เก้า
อาจารย์ใบ้หวยป่ะเนี่ย
โอ้ยไม่ได้งวดนี้เจ็ดหนึ่งเจ็ดสาม
เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามใช่ไหม
หนึ่งเจ็ดสาม
ทะเบียนรถหรืออะไรอาจารย์
เพื่อนขายบ้านได้
<laughs> เพื่อถามบ้านได้
<laughs> บ้านเลขที่เพื่อน
<laughs> อ่ะไปลองเสี่ยงดู
อืม
หนึ่งเจ็ดสาม
อืม
หนึ่งเจ็ดสาม
ตรงกับ บ้านที่บ้านเก้าเก้าหนึ่งเจ็ดสาม
ครับ
อืม
อืมครับ
แล้วก็สะบัดขึ้น อยากได้ขาวแค่ไหนเราก็สะบัดขึ้นแค่นั้น
อืมครับ
อันนี้เราไม่ได้เอาขาวกริบนะเราขาวขาวนวล
แล้วก็ อ๋อขาวนวลนิดหน่อยนะ
นิดหน่อยพอ
อืมครับ เอาแบบสวยๆแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นะ
ใช่ทรงผมผู้ใหญ่
แบบ smart smart หน่อย
อ่าเขาไม่เอาขาวมาก
ครับแล้วก็ออกแบบให้ให้เขาได้เลยนะว่า
อ่า
มีเม็ดแมงลักด้วยไง
อยากจะตัดแบบไหนนะครับซ้อมแบบไหน
ใช่
ดูดแต่น้ำเด็ก
เป็นการซ้อมด้วยเป็นการหาข้อมูลกับลูกค้าไปด้วยนะครับ
อ่า เราก็เก็บนิดนึง
อืม
ลบขอบนิดนึง
สี่โมงแล้ว อย่าเพิ่งตกนะ ไปตกตอนกลางคืนแจ๊ะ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 
นะครับอาจารย์วิลาขออภัยครับอาจารย์ลิต้าก็จะตะแคงหวีนะเอียงหวีนะครับก็จะเชิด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 ไล่ขึ้นนะครับ layer นะ
อ่า
ภาษาอังกฤษก็เรียกว่า layer นะครับหรือว่าตัดแบบรองหวีนะครับภาษาไทยนะ ช่างไทยแลนด์นะครับก็จะเรียกว่าตัดรองหวีรองหวี นะครับรองหวีมันก็มีหลายประเภทนะแต่ว่าช่างนิยมใช้หวีขาวนะครับ ในการรองหวีมันจะ ไล่นวลคืนกำลังสวยนะ
หกหนึ่งหกเก้า
นะครับ
รถรถนู่นให้ รถผู้การน่ะนะ
อย่านะหนึ่งหกเก้างวดที่แล้วซื้อตั้งหลายตั้งเยอะ ไม่มาเลย
นะครับ มาดูข้างซ้ายนะครับ นะครับ ครับก็ อาจารย์ก็จะกดนะครับกดไปหูลูกค้า
เพนศาลานู้นนะเขา
แล้วก็ตะแคงครับใช้มุมเรียนตะแคงแล้วตวัดขึ้นนะ นะครับ
ตรงนี้ก็เป็นหลุมก็ขุดนิดหน่อย
อืมก็เหมือนขุดขนมครกนะอาจารย์
ใช่
เหมือนแค่ขนมครกอะครับ ฝึกนะฝึกฝนนะ มันฝึกฝนกันได้นะครับ
นู่นเทให้ปลา
แล้วก็ไล่หวีขึ้นไป
แค่นั้นนะนะ
นะครับมาดูนะครับ ดูเหลี่ยมดูมุมนะตอนนี้อาจารย์เขาจะลบเหลี่ยมลบขอบนะลบมุมนะ
เสี่ยงโชคกันหน่อยนะจ๊ะแวะชมดูก่อนจ้า ไปทางไหนเนี่ยเร็ว ชมดูก่อนค่ะชมดูก่อนนะจ๊ะ รถนะมานี่เร็ว
เก็บขอบเก็บเหลี่ยมออกนะ สังเกตนะครับว่ามืออาจารย์ลิต้าเขาจะนิ่งนะมือซ้ายจะนิ่งนะครับ จะทำให้การ ไถไล่ layer ขึ้นไปได้เนียบนะครับ มันจะเนียบจะนวลจะกลืนจะกลมกล่อมได้ง่ายนะ เพราะว่ามือซ้ายมันนิ่งนะครับ นักเรียนช่างบางท่านก็มือซ้ายยังเหินอยู่เลย ยังสั่นไปสั่นมาก็เป็นเรื่องปกตินะครับเดี๋ยวก็หายสั่น ตัดบ่อยๆครับ เดี๋ยวก็ชิน
แล้วไปดูนั่นหรือยังยัง ไปดูนั่นไหมยัง ต้นไม้เนี่ยไปดูมายัง
โชครางวัลนะคะ
ลมดีมากเลยครับลมเย็นเหมือนเปิดพัดลมเบอร์สองเลย
ลมเย็นเดี๋ยวมาแล้วฝน
เสี่ยงโชครางวัลนะคะ เขาก็อยู่ตรงนั้นแหละ
วันนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับอาจารย์ลิต้าหนองคายนะครับขอบคุณ
จ้ะ
คุณพี่นายแบบด้วยชื่ออะไรครับ นายแบบชื่ออะไรครับ
พี่สมพงษ์
พี่สมพงษ์
ครับ
ครับขอบคุณพี่สมพงษ์มากที่อนุญาตให้ นะครับช่างใหญ่นะครับถ่ายวิดีโอสอนผมลง YouTube ก็เพื่อเป็นวิทยาทาน ธรรมทานเป็นทานบารมีนะก็ขอให้ อานิสงส์ตรงนี้นะครับขอให้อาจารย์ลิต้า หนองคายและคุณพี่สมพงษ์อายุมั่นขวัญยืนกินอิ่มนอนหลับ
ขอบคุณค่ะ
รอดพ้นจากในโควิด สิบเก้า ก็ขอให้ฉีดวัคซีนไปแล้วนี่ขอให้เชื้อโควิด ละลายหายไปนะครับจากร่างกายพี่นะแล้วก็ขอให้ นะครับ โควิดนะครับรีบออกไปจากประเทศไทยด่วนเลยนะครับไม่มีใครต้อนรับแล้วตอนนี้
อืม
ตอนนี้แย่กันหมดแล้ว
ทั้งโลกด้วยบอกทั้งโลกให้ไหนหนีจากโลกด้วย
ออกออกไปทั้งโลกออกไปจากโลกเลยนะ
เพราะแต่ละคนทั่วโลกก็หนักหนาสาหัสสากรรจ์เหมือนกันหมด
แย่ไปหมดเลย นะครับ อาทิตย์หน้าก็จะมีการนะครับ ห้ามออกจากบ้านแล้วนะ เป็นการล็อกดาวน์ช่วงกลางคืนนะครับสามทุ่มถึง
เออ
สองทุ่มถึงตีสี่นะครับวันจันทร์นะวันที่สิบสอง
ดีแล้วล่ะ
กรกฎาคมหกสี่นะครับ นะครับการจัดกิจกรรมพวกเราก็ จัดได้ไม่เกินห้าคนนะ วันนี้นะครับกับพรุ่งนี้ก็ยังจัดได้ไม่เกินยี่สิบคนนะ แต่วันจันทร์ไปแล้วก็จัดได้ไม่เกินห้าคนนะเราก็อยู่ห่างๆนะครับห่างๆกันไม่ต้องไปใกล้กัน
อืม
นะครับก็ต่างคนต่างไปนะครับไม่ต้องไปรวมกลุ่มกันเยอะนะครับทำให้
ดูแลตัวเอง
ไม่ ดูแลตัวเองนะครับ
อ่าดูแลตัวเอง
ฝากฝากคนที่
ไม่มีใครมาดูแลได้เราได้เท่ากับเราดูแลตัวเอง
ใช่ ครับพี่จะฝากอะไรครับพี่
ถูกต้องครับผมเอาฝากเพื่อนๆอ่าที่ทำงานอ่าพวกเอ่อเป็นเถ้าแก่นะฮะลูกน้องขอให้ให้ให้ใส่แมสด้วยนะฮะบางทีสายๆกินเหล้ากินเดือจับกลุ่มกันทีละสี่ห้าคนมีทุกที่ฮะตามตลาดครับผม
ใช่ไหม อืม
ครับ
ขอความกรุณาช่วยช่วยบอกลูกน้อง
ครับ
และให้ติดแมสด้วยครับ
ครับ
อ่าพอเห็นนะเยอะนะ เพราะว่าเพื่อความปลอดภัยรัก ใครมากกว่ากันรักตัวเองนะรักตัวเองให้มากๆครับป้องกันครับผมตอนนี้เยอะมากนะฮะปี
ไม่มีใครมารักเราเท่าเราหรอก
วันนี้ เก้าพัน กว่านะครับจะทะลุหมื่นนะแต่ละวัน
อืม
เจ็ดสิบกว่าคนแล้วตอนนี้พุ่งขึ้นมาเก้าสิบแล้วเสียชีวิตนะแต่ละวันนะครับเอาฝากไว้ด้วยครับผมขอบคุณครับ
ถึงร้อยแน่นอน
ก็
ถึงหมื่นแน่นอน
ให้ทุกคนดูแลตัวเองนะ ก็ให้ระมัดระวังนะครับ วันนี้อาจารย์ลิต้าเขาจะเอาปัตตาเลี่ยนตัวเล็กมากันขอบนะ
อืม เก็บนิดนึง
กันขอบเก็บเหลี่ยมเก็บขอบนะครับชมแล้วก็ช่วยช่างใหญ่กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับอาจารย์ลิต้าพี่สมพงศ์นะครับ แล้วก็ทีมงานช่างใหญ่ด้วยนะครับ อาจารย์วิราชดูดูช่างจ่อยด้วยนะ ดูหน่อย ช่างจ่อยหัวที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ของหัวที่สองนะ เรียกอาจารย์ลิต้ากับอาจารย์วิราชเยอะๆก่อนจะปล่อยลูกค้าออกไปนะครับ ให้ช่วยดูช่วยตรวจหน่อย นะครับโอเคนะครับวันนี้ก็หวังว่าทุกท่านคงได้ประโยชน์ได้คลิปวิดีโอนำไปต่อยอดไปต่องานนะ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับเดินทางกลับบ้านปลอดภัย ตัดผมเก่งวันเก่งคืนนะครับลูกศิษย์ลูกหาช่างใหญ่ก็ นะครับอยู่ที่วัดหนองใหญ่มาสามปีแล้วนะ ครับอาจารย์ลิต้าก็อยู่มาปีกว่าแล้ว
อยู่มาตั้งแต่โควิดครั้งก่อนจนถึงโควิดครั้งนี้
เออนะครับ นี่ก็ต้องอยู่ต่อไปอีก <laughs> ไม่รู้
เออ ไม่รู้จะอยู่อีกนานเท่าไหร่ จะไปไหนก็ไม่ได้
อ่า ก็อาจารย์ลิต้าให้กำลังใจ เพื่อนๆอาชีพเสริมสวยอาชีพแต่งหน้าเกล้าผมช่างแต่งหน้าหน่อยอาจารย์ จะให้ปรับตัวกันยังไงชั่วโมงนี้
ก็แค่บอกได้แค่ว่าอดทน อดกลั้น มีสติ อย่าคิดมาก
ใช่ไหม
ไม่ต้องไปนั่งด่าใครหรอก
อืม
ด่ายิ่งด่ายิ่งเครียด เดี๋ยวจะเป็นโรคซึมเศร้า
อืม
ทำชีวิตให้เบิกบานสดใส ยิ้มรับกับทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเกิดขึ้น
อื ม ซื้อลอตเตอรี่
อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิด
อยากจะซื้อลอตเตอรี่ก็ซื้อใช่ไหม
อ่า อยากซื้อลอตเตอรี่ซื้อ อยากพูดคุยอะไรพูด แต่สิ่งหนึ่งที่อย่าทำก็คืออย่าเครียด
ครับ
เพราะมันจะกลายเป็นโรคซึมเศร้า
ใช่ไหมเดี๋ยวเป็นโรคหงุดหงิดง่ายใช่ไหม
ใช่
อืม
เรื่องโรคซึมเศร้าที่เกิดมาจากอะไรครับเกิดมาจากความคิดครับ
ความเครียดนี่แหละ
ความเครียดความคิดใช่ไหม
คิด คิดไปคิดมาคิดมาคิดไปอ้าว
ต้องออกถ้าถ้าเครียดแล้วนะครับต้องออกจากความเครียดให้ได้นะฮะ
ครับ
ใช่
คือออกการกีฬาและมาทำบุญแล้วก็มาพบปะผู้คนด้วย
อืม สวัสดีค่ะ รอเดี๋ยว รอเดี๋ยว เสร็จแล้ว เดี๋ยวตัดให้
อ่าวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ